โอเคครับก็กราบสวัสดีมิตรรักนักปั่นทุกท่านนะครับอยู่กับผมแอดเสือคนนี้คนเดิมนะกับช่องแอดเสือสล็อตนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับแอดเสือด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับเกม Wild Bandito นะถือว่าที่เราเรียกกันก็เกมน้าผีนั้นเองและวันนี้มีทุนอยู่198 บาทจัดเป็นทุนร้อยน้อยสลิปละกันก่อนจะเริ่มคลิปนี้ตามเพื่อความสนุกสนานงดเล่นตามกันด้วยนะรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นเด้อทุกคน มา bet ต้นเลยดีนะครับผมเริ่มต้นที่ bet 2แล้วกันไป แบบเบาๆชิวๆนะ หลังจากที่แอดนะครับผมหายป่วยแล้วทุกคนเสียงเริ่มกลับมานิดนึงแล้ว เริ่มกลับมานะครับหลังจากที่แบบเสียงหายไป 3-4 วันโอ้โหแบบ ไม่มีเสียงเลยอ่ะทุกคนแบบหายไปหมดเลย นะวันนี้ยังพอแบบโอเคยังพอแบบ พูดคุยรู้เรื่อง <laughs> นะครับแต่ว่าเสียงก็อาจจะแบบไม่เหมือนเดิมนิดนึงนะ ก็ยังพอมีแบบ อะไรนะน้ำมูกอะไรประมาณนี้อยู่นะครับผมก็เลยเสียงอาจจะเป็นเปลี่ยนไปนิดนึงนะทนฟังเอาหน่อยนะครับผมเสียงอาจจะหล่อๆนิดนึงนะ <laughs> โอเคมาไหนต่อด้วยคิว โอเค <laughs> ขาดทุนไปแล้ว10 บาทนะ ก็สำหรับใครนะครับผมที่ ติดต่อมาแล้วรับรางวัลนะครับผมยังไม่ได้รับก็เดี๋ยววันนี้แอดเสือเข้าไปแจกนะครับเพราะว่า มันจะมีแอดจะติดค้างอยู่ประมาณคน2คนมั้งนะครับผมที่ยังไม่ให้รางวัลนะเพราะว่าแอดป่วยนะครับผมไม่ได้เปิดคอมเลยนะต้องกราบขออภัยด้วยนะครับ แอดให้แน่นอนนะบอกเลยให้แน่นอนแต่ว่าอาจจะช้าหน่อยก็ต้องอดทนรอนิดนึงนะครับ โอเค สำหรับคนที่รอทัศนฟุตบอลนะครับผมทีมชาติแล้วก็NBA Final นะครับผมพรุ่งนี้ก็แอดให้บาตันเซลติกแล้วกัน เล่นดีซะจริงๆนะส่วน ฟุตบอลทีมชาตินะครับแอดไม่แนะนำนะบอกเลยแอดเล่นไม่เป็นนะครับแอดดูไม่ออกว่าแบบทีมไหนจะมาทีมไหนจะแข็งนะช่วงนี้เพราะว่ามันกระชับมิตรอะทุกคนต่างทีมต่าง เก็บไม้ตายนะครับผมไม่กล้าเอาจริงนะเพราะว่ามันใกล้บอลยูโรแล้วนะครับผมอีก7วันบอลยูโรมาบอกเลยสนุกแน่แอดไลท์ทุกวัน นะครับอ้าววายทำงานหน่อยเถอะทำงานมาหน่อยเถอะ โอเคพอได้ โอ้โหทุนร้อยมันจะหมดไวจริงๆแล้วเนี่ย ช่วงนี้แอดเปลี่ยนเน็ตนะครับผมเปลี่ยนสายเน็ตอาจจะดีขึ้นมานิดนึงนะเพราะว่า แอดเปลี่ยนค่ายตามแอดเคแล้วนะครับ <laughs> เปลี่ยนแอดใช้2อย่างเลยนะครับผมใช้ทั้งค่ายแดงค่ายเขียวนะเพราะว่าค่ายแดงแอดก็ยังติดไว้เพื่อดูบอลอยู่นะครับส่วนค่ายเขียวก็ เอาไว้ใช้แบบใช้เป็นหลักแล้วกัน นะ มันดีขึ้นนะทุกคนมันดีขึ้นนะ ก็แอดก็เลยไลฟ์บอลได้ไงนะครับ แต่ว่าถ้าแบบจะยกเลิกค่ายแดงก็อย่างว่าแหละนะทุกคนถ้ายกเลิกค่ายแดงก็ดูบอลไม่ได้นะครับ บอกเลยหนักหนาเอาการช่วงนี้ เงินก็หายากนะครับผมงานประจำแอดก็ล่อยหลอแล้วช่วงนี้ ได้ไม่เยอะนะทุกคนเงิน งานประจำแอดก็ได้ไม่เยอะนะครับผมแต่ว่าแอดก็จะมีบวกกับกีฬาบ้างนิดหน่อยต่อเดือนนะแอดไม่เสียมา3 เดือนแล้วนะ สำหรับกีฬา บัญชีติด บวกบวกมา กำลังจะบอกว่าบัญชีติดลบบัญชีบวกนะครับผมมา3 เดือนแล้วแต่ว่าไม่เยอะนะครับผมหลักพันนะพอโอเคนะครับผมยังดีกว่าที่เราต้อง เสียหายหลายแสนนะครับผมต่อเดือน แอดเคยเสียมากสุดหลักหมื่นเลยนะทุกคนต่อเดือน แต่มันจะเป็นช่วงเปิดฤดูกาลแรกๆนะ แต่ช่วงปลายๆฤดูกาลอย่างเงี้ยมันดูง่ายนะครับว้าวมาเต็มๆจอว่ะ เอาโอเคไหลต่อมาด้วยกีตาร์ไปสิกีตาร์หยอกสาวไปหนึ่งรอบ เอาเรื่อง มาดิ ก็มาดิครับน้องๆ ไปกันต่อ เอา <laughs> ลืม ไปเป็น3แล้วกันไปยาวไป50หมุน นั่นแหละมาเปลี่ยนเป็น J ไม่ใช่เดี๋ยว J เปลี่ยนเป็น Y พูดผิดนะ ช่วงนี้นะก็แอดอาจจะเบลอๆหน่อยนะครับผมต้องกราบขออภัยมาด้วยนะเพราะว่าหลังจากที่หายป่วยนะครับผมก็ งานเคลียร์งานหนักมากบอกเลย งานประจำแอดนะครับผมมันไม่หยุดเสาร์อาทิตย์นะมันก็เลยหนักช่วงนี้นะครับ มันจะหยุดแบบ ยังไงอะ สัปดาห์ละ2 วันแต่เลือกวันหยุดเอาอะทุกคนมันก็เลย หนักๆอยู่เหมือนกัน ถ้าแบบได้หยุดเสาร์อาทิตย์ก็คงดีเนาะทุกคนช่วงนี้ จะดีมากเลย เพราะว่าแบบมันก็จะได้แบบ ปาร์ตี้สังสรรค์นะครับผมตามวันละนะทุกเสาร์อาทิตย์ประมาณนี้ แต่ก่อนนะก็ผมสมัยเรียนตั้งแต่แบบโอ้ย10 ปีที่แล้วนะโอ้บอกเลยว่า ตี้ทุกวันนะทุกคนกินเหล้าทุกวันสมัยเรียน แต่ว่าแอดแนะนำเลยนะครับผมว่าอย่าไปตี้เยอะนะพอแก่ตัวมานะครับผมร่างกายเอาคืนเป็นไง เนี่ยช่วงนี้แอดป่วยง่ายนะทุกคน มันจะมีช่วงที่แบบแรกๆนะครับผมที่แอดมาทำยุทไอทำไอสล็อตนะก็ ตี้บ่อยมากทุกคนกินลงกินเหล้านะแต่ว่าช่วงหลังโอ้โหต้องพักผ่อนแล้วแหละต้องหาออกกำลังกายเล่นกีฬาว่ากันไปนะครับ นั่นแหละมาอะไรต่อ บวกกับสล็อตแต่ว่าแต่ละวันมันก็ไม่ได้บวกเยอะหรอกทุกคนบวกวันละ500-600ก็โอเคแล้ว ยังแบบพอไหวนะ แต่ว่าถ้าแบบกะ อยากดูไม่ใช่กะสิอยากดูแอดเล่นทุนหนาก็ต้องรออีกนิดนึงนะครับผมรอช่วงบอลยูโรถ้าแอดบวกเยอะแอดก็จะมาทุนหนานะ ดูก่อนนะครับ บอลยูโรมันอาจจะดูง่ายอยู่แล้วทุกคนแต่ว่า มันเป็นประเทศที่สูสีกันนะ ประเทศในยุโรปนะครับผมช่วงนี้ มันแทบจะไม่ได้ต่างกันมากเลยนะสำหรับนักเตะสำหรับอะไร เพราะว่าแต่ว่ามันของเอเชียมันค่อยจะต่างมาก เอเชีย แอดดูนั้นอะไรวะ ออสเตรเลียเจอกับ อะไรนี่แหละ เป็นต่อ5 ลูกอะทุกคน โคตรสุดแต่ว่าก็ยิงไม่ถึงหรอกแต่ว่าแบบมันห่างกันเยอะเกิน นี่แหละแอดไม่ชอบออสเตรเลียคืออย่างหนึ่งคือมันมาแย่งโควต้าบอลเอเชียนะ อย่างว่าแต่ของทวีปออสเตรเลียมันไม่มีโควต้าบอลโลก มันมีครึ่งทีมไหม ออสเตรเลียโอชิเนียสมัยก่อนนะครับผมมันจะมีครึ่งทีมก็คือว่าแบบถึงจะได้แชมป์ทวีป ก็ต้องไป เพย์ออฟต่ออีกมันก็จะหนักไปอีก แต่เพย์ออฟมันก็ไม่ใช่ทีมแข็งหรอกทุกคน มันจะมีพวกแบบฮอนดูรัสอะไรสมัยก่อนฮอนดูรัส แล้วก็ทีมจากแอฟริกาบ้าทีมหนึ่งนะครับ แต่ว่าบอลโลกสมัยก่อนนะแอดว่ามันสุดคือ2006นะ อิตาลีนะครับผมแล้วก็มา2010ก็ดูได้แล้วทุกคน2010ก็โอเคนะ เล่นอยู่แอฟริกา แต่ช่องทางการดูบอลมันอาจจะน้อยหน่อยสมัยก่อนนะ ฟรีเกมมาหน่อยดินะอยากเจออยู่เหมือนกันฟรีเกมอะ อยากเจออยู่เหมือนกันไม่อยากลุ้นเยอะนะมันโอ้โห นี่แหละขนาดไม่ลุ้นเยอะนะ แพร่มไปแต่เรื่องบอลนะครับผมโดนดูดไปเกือบหมดแล้ว ไม่น่าขึ้นเบ็ดมันเลย โอ้โหรู้เรื่อง โอ้โห นั่นแหละมาไหลต่อไปเต็มจอได้ไหมมากีตาร์หยอกสาวลงมาช่องแรกเอาเลยโอ้โหเอ้ขนาดไม่อยากลุ้นเลยเนี่ย ขนาดไม่อยากลุ้นแล้ว โอเค นั่นแหละมาเปลี่ยนเป็นวายหรือเปล่าโอ้โห น้าผีมันมาดีแล้วแต่ก่อนนะคอมโบคอมจอยดีมากแต่ช่วงหลังคืออะไรวะนี่ แทบไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยมารอบเดียวเบิ่มเบิ่มรอบเดียวแล้วก็หายไปเลย ฟรีเกมฟรีเกมมาให้ลุ้นนะเถอะสักรอบนึงก็ยังดีจอดสวยงาม มันต้องอย่างนี้ ฟรีเกม bet 3หน้าพี่ ไปกันต่อ เอาหน่อยเถอะเอาหน่อยเถอะสักรอบนึงก็ยังดีแล้วนะพี่ นั่นแหละมาทองไม่เป็นไรขอแตกในไหมก่อนได้ไหมโอ้โหไม่มา ฟรีเกมฟรีใจฟรีเกมฟรีเกลือ โอ้โห อย่าว่านะหกหมุน มา combo สักหมุนก็ยังดี มากีตาร์หยอกสาวมาลำๆไปโอ้ คูณสี่ ตัวคูณไม่มาตัวจ่ายก็ไม่มี ตอนนี้จ่ายอยู่2 บาท โอเคคิว โอ้ โคตรเหลี่ยมบอกเลยจังหวะนี้ จังหวะนี้โคตรจะเหลี่ยม โอ้โหรู้เรื่อง6 บาท เบ็ด3โอ้โหหนักหนาเอาการว่ะ ไม่ไปต่อนะเนี่ยไม่ไปต่อนะ บอกเลยหมดคือหมด แอดเสือใจหมาอยู่แล้วนะครับผมปล่อยคนดูค้างไปเลย <laughs> ใจหมาพีจีบอกเลย นั่นแหละ ดูดลงไปดูดลงไป ไม่ว่าไม่ว่านะดูดไปเลย เอานั่นแหละไป ไป โอ้โหรู้เรื่อง รู้เรื่อง รู้เรื่องมา10ไหลต่อ โอเค ขนาดฟรีเกมยังไม่จ่ายสักฟรีอะ สักหมุน โอ้โห หมดหนทาง หมดหนทางจะกลับมา ได้อยู่ เหมือนจะดีนะ เหมือนจะกลับมาดี แต่ก็ทำเหมือนเดิมนะครับผมไปเหมือนเดิมนั่นแหละ แทบไม่มีลุ้นอะไรแล้วนะครับตอนนี้ นี่แหละบ่นไปเรื่อยๆนะครับผมเดี๋ยวมันมาเอง ของมันจะมานะครับผมปั่นเฉยๆมันก็มานะ ฮะอ้าวมาอยู่ว่ะ กำลังจะไปนั่นแหละมาไหลต่อไปไหลสวยรวยกระเช้าไปโอ้โหรู้เรื่อง โอเคนะครับไม่ไปต่อแล้วกัน เกมกากนะ มันไม่จ่ายแล้วก็หนีแล้วกันทุกคน สบายสบายอยู่แล้วชิวๆอยู่แล้วนะสำหรับใครที่ชื่นชอบสไตล์การเล่นของแอดเสือนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับแอดเสือด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมไว้เจอกัน มันไม่รอดเราก็ไม่สู้ต่อละกัน นะ